สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ ก็ <laughs> สมหวังกำลังรื้อรังนกรังหนูครับ โอ้ ลูกน้องผมนี่ โอ้ ยอมใจครับ ใจสู้แฮงครับ นี่ครับ เพื่อนยากครับผม ไปไหนไปด้วยกันครับ
อย่ามันหลอกเขานะ ไปหอดบ้าน
รถเกี่ยวนี่ ผมกับสมหวังกับเฮียหมูนี่ ไปซื้อมาเป็นสิบสิบคันแล้วนะครับ นี่ ไปซื้อด้วยกันมาแบบบางคันก็ขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้ก็มีครับ โอ้ ลำบากครับ ชีวิตพวกผมนี่ ธรรมดาครับ บ้านเรามันจนครับ ลุงก็อยู่นานนะครับนะ ช่วงนี้เจอโควิดอีกนะครับ โอ้ นี่ครับ ยุคโควิดเราจะไปซื้อรถเกี่ยวราคา 2 ล้านก็ ผมก็กลัวผมไปไม่รอดครับ แต่สำหรับคนมีตังค์เขาก็ไปรอดนะครับนะ สำหรับเราทุนน้อยก็ซื้องี้นะครับ ไปก็ไปตัดขายของเก่าครับ เหลืออะไรก็ขายไปครับ เพราะว่าอย่างคันนี้คือเครื่องใหม่เชียงกงเลยครับ แล้วก็ตัวดงตัวเดินผมเปิดดูน้ำมันแล้วครับ ดี ใสแจ๋วครับ ปั๊มก็แรงด้วย ตามที่ผมพิจารณาดูคือผ่านครับ ใช้ได้เลยนะพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวเราชม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงครับ มานี่ ติดเครื่องก่อนนะครับผม นี่คือของพัด เข้ากับแตะน้ำ แตะสีมันก็สิโฟกัสนะ
เริ่มบรรเลงนะครับ
เครื่องครับ
ติดเครื่องดูครับ จะติดหรือไม่ติด
ดับได้เลยนี่ อันนี้บ่ ดับเป็นบ่นี่
โอ้ ติดครับ ติด ติด ใส่คันเร่งติด ลองมาอีกรอบครับ ลองออกมาหมุนดูครับ โอ้เครื่องนิ่มนี่ครับ หน้าบ้านแคบครับ เดินออกจากบ้านมาแล้วครับ ขึ้นเทรลเลอร์ครับ ขึ้นเทรลเลอร์ครับ จะขึ้นได้ไหม โอ้ ตัวเดินแรงครับ ขึ้นเทรลเลอร์แบบนิ่มๆครับ ขึ้นแบบ นิ่มๆครับ
ก็ไปดันขึ้นเสร็จพิธีนะครับผม ขึ้นไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจะรัดโซ่ต่อนะครับ เอา โซ่ก้อนนี้เลย ตัดไป แมน ก็ฟังนี่ก็ได้โอ้ยมันก็ ถ้ากูเยอะมาไกลโพด มันอาจจะเอาไอ้ตัวนี้มันอยู่ซื่อนี่เนาะนี่ ไม่เป็นไรครับ รถ กระป๋องครับผม ไปได้อยู่แล้วจะรัดโซ่ครับถึงเราจะวิ่งไม่ไกลก็ต้องรัดเหมือนเดิมนะครับ อู้ เราลงเลยยังสวยๆอยู่เลยครับ แต่โรลเลอร์ใหญ่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปโละ ทิ้งหมดเลยครับ ขึ้นใหม่
ขอนะพี่
ขึ้นไหมมึง เดียวเดี๋ยวบ่ มันก็น่าจะฟาดมาแห้งๆกันหน่อยเว้ย ฟาดมาไหมอะไรบ่
มันฝาดแห้งๆ
ฟาดมาไหมดึงกลับฟาดมาไหม เอา
ฝาดแห้ง
เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับ FC ครับเดี๋ยวผมจะทำการรัดโซ่ก่อนนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันครับอูป้าเราครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ สวัสดีครับ